สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพลายโค้กกับพังพรทิพย์อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวจะไปที่แปลงปลูกหญ้านะคะนี่ ถือว่าได้เดินออกกำลังกายด้วยพรทิพย์นานแล้วนานแล้วอยู่แต่กับโรงเลี้ยงช้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง สาวตุ้ยนุ้ยของเราโอ้ยโค้กเอ้ยยังจะไปแย่งอีกเนาะ ล้างเนื้อล้างตัวก่อน โอ้พรทิพย์ ทองกลมมากมายเลยพรทิพย์เลย ไปฉลอง30,000 ซับนี่จะขัดงาพลายโค้กให้ดูสักหน่อยนี่ ควานโอ๊ตจะว่ายังไงนี่ หรือจะขัดท้องพรทิพย์ดี ตอนกลางคืนก็พายลมนุ่น <laughs> สะเทือนไปทั้งรูตูดเลยพรทิพย์นี่โอ้ยพายลมแต่ละครั้งนี่สุดยอด พายลมมากมายก่ายกอง หาวาสนากับ พี่ใหญ่ของเราอยู่แปลงปลูกหญ้าอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางบ้างพรทิพย์อยู่แต่บ้านไปหาเดินเล่นแถวป่าหน่อย เนาะพรทิพย์เนาะ อ้าวแล้วได้เสือ ไปพรทิพย์ไปกินอยู่แปลงปลูกหญ้า สู้สู้สู้พรทิพย์เดินไม่ไกลหรอก มีพลายโค้กเป็นผู้นำทาง ไปเรื่อยๆ อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะคะนี่8 โมงกว่าๆอากาศ แบบสุดยอดเลย ไปแล้ว ทักทาย พลายบัวทองหน่อยเด้อ ดูพรทิพย์ ก็เพื่อมไปทั้งตัวเลยท้องเขาโอ้ย น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราไปตามต่อ แถวบรรยากาศข้างทางนะคะนี่ มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาควานหายไปไหนพลทหารออสหายไปไหนนี่โอ้ ดูท้องกลางมาเลยนะคะพลทิพย์ท้องกลางมาเลยท้องโอ้ ดับอีกแล้ว
เอาเลยไปได้เลยบอก
เอาควานหายควานหายไปไหนทีนี้ใครจะเป็นคนขี่ ไปเลยไปเลยโอ้พรทิพย์ขี่ซาเล้งไหมลูกเบาลูกเบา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 
มันเบาไม่ได้เดี๋ยวจะกลางที่ตา
โอ้ท้องกระเพื่อมเลยพรทิพย์ <laughs> พ่อไปไหน
นอนอยู่บนหลังช้าง
นอนอยู่บนหลังช้างทำไมถึงได้นอนอยู่บนหลังช้าง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนบ่เมื่อคืน ฮะโอ้พรทิพย์เอาใกล้ถึงแล้วเชือกตึงแล้วนะคะพรทิพย์เชือกตึงแล้ว โอ้วันนี้มีพลขับให้นะคะวันนี้น้องปัมมี่ เออ <laughs>
เอานี่บอก
เดี๋ยวก็ลูกเบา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  อ่ะอ่ะ โอ้ <laughs> ย้อนแสงอีกต่างหาก เอา
ไฟโคกไฟโคกชอบไป
ควานนอนหลับทำไมช้างถึงเดินถูกทางนี่ฮะ ฮะ
น้ำกินแล้ว
ทำไมถึงมาถูกทางได้นี่พลายโค้กนี่ทำไมพาภรรยามาถูกทางได้ โอ
มารถเคยมาตรง
้ ฮะ
นี้ก็ตามรถมา
ตามรถมาโอ้ โอ้ชูงวงใหญ่เลยพลายโค้กกับพรทิพย์ เมื่อวานใครดึงมือปามี่เนาะพลายโค้กนี่บังอาจหยอกแรงมากไป หยอกแรงเกินไปพลายโค้ก พลายโค้กว่าไม่เห็นหน้าน้องปามี่มาหลายวันคิดถึงเขาอะ เลยหยอกแรงไปหน่อย
หา
เขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจ โอ้ อ้าวพรทิพย์สาวได้สาวเอาลูกโอ้
คนที่เอาหญ้าใคร
เอายากตัวเองนี่แหละสาวได้สาวเอาลูกโอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
จอดไหม
ต้นตะแบงเยอะมากฮะ
จอดไหม
ตรงเลยลูกตรงที่พายสิริมงคลตกมันนั่นแหละลูก อันนี้ควานก็ยังไม่ตื่นอีก พายโค้กนี่ดึงภรรยาอย่างเดียวนะคะพายโค้กภรรยานี่ก็มือนี่ คว้ากินอยู่
ก็จะเอาหูกลางเลย ต้องตนาหูกลางค่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ่ะทีทำไมไม่เลี้ยว <laughs> โอ้นี่พี่มีเพื่อนมารอพรทิพย์ดูวาสนายืนรออยู่
เอาเรื่องมาตามเอาเรื่องมาตาม
โอ้
ก็ช้างเข้ามาตามรถไง
โอเคโอ้ถึงลมแล้วถึงลมแล้วร้อนจังเลย พรทิพย์โอ้ใกล้ถึงแล้วลูกสู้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 
ทำไมตอนนี้มันเกียร์มา
โอ้ย
ฮะ
พายโค้กพาควานวิ่งเลยว่านั้น
โอ้ ทำไมเห็นควันนอนหลับแต่ทำไมได้ยินเสียงควันโอ
<laughs> สงสัยจะตีลังกาล้ง เออ
ตีลังกาลงก่อน
โอ้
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 ต้องตกโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติ
โอ้มาถึงก็ได้กินหญ้าเลยพรทิพย์ เออ อ้าว นั่งลงเองเลยพายโค้กนั่งลงเองเลย ทั้งที่ควานยังหลับอยู่ โอ้ นี่มาผูกไว้ตรงที่พี่ใหญ่เราตกมันนะคะนี่ ตกมันเมื่อปีที่แล้วนู่นอีกสองเชือกเขาก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอามาผูกให้ เตียนสักหน่อยเพราะว่า จะได้ไถปลูกหญ้าต่อไปนะคะนี่ <coughs> เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะพรทิพย์เนาะอยู่แต่บ้าน เดินไปไหนไม่สะดวก ไปโคกว่าอย่าร้องอย่าร้องเอามือปิดปากก่อน ร้องบ่อยมากไปหรือเปล่าเรานี่ ร้อนมากมายเลย เหนื่อยไหมพรทิพย์โอ้สาวได้สาวเอาเลยพรทิพย์นี่ ออกแล้วพายโคกจะได้เป็นอิสระเขาว่า พ่อถอดพรทิพย์ออกเร็วๆหน่อยผมจะได้เป็นอิสระสักที กินให้ทันพายโคกเด้อพรทิพย์ เออ อย่านอนอยู่แปลงปลูกหญ้าเลยไหมพรทิพย์วันนี้ เดินแต่ละครั้งนี้ท้องกระเพื่อมไปทั้งตัวเลยนะคะพรทิพย์ นี่อีกหน่อยก็จะจับพรทิพย์จับแยกพรทิพย์กับพายโค้กไปผูกต่างหากนะคะนี่พรทิพย์ มาจูจีคลอเคลียร์กันอยู่นี่นี่แหละบรรยากาศดีร่มรื่น ต้นไม้เยอะ
เรามีคณะนะ ขอเลือกคณะหน่อย
อะไรนี่
เรามีประกาศทาง
โอ้ยังอยู่ในชุดนอนอยู่
สวัสดีค่ะ
มีอะไรจะนำเสนอวันนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ยิ่งแต่ถอยไปแต่
เอาถอยไปฮะเนาะ ร้อนว่ะต้องอยู่ในร่ม
แต่ ทำไมไม่ไลฟ์สด
แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงแปลงปลูกหญ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ
มาถึงตั้งนาน
อยู่คนละมุมคนละแจเลยวันนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวจะทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
พี่ใหญ่ก็กินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะกับภรรยาของเขา
ทะเลาะกันเดี๋ยวจะทำผีหลอกใส่กัน
สีภรรยา เดี๋ยวจะทำพีหลอกใส่กัน นี่ เราบอกควานเต้ยให้มาเปลี่ยนช้างให้หน่อยเวลาตอนช่วงกลางวัน เอาช้างไปซ่อนหน่อยควานเต้ยเอ้ย
เอาไม่ไปบอกเขา
เอาไปโยนให้ช้างหน่อยลูกเสียดาย
ไม่ไปบอกเขาทางผมขอหาเองเลย
ก็ขอบพระคุณ แม่แม่ FC อีกครั้งนะคะอะไร
เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ ถ้าเกิดว่ามีคนเอาพรทิพย์กับพายโค้กไปเดี๋ยวจะหาเอง
เดี๋ยวจะใครจะหา แกหมุมจะหาเอง จะหายังไง ฮะ
หาให้ได้
หาให้ได้
แต่ถ้าเกิดว่าผูกอยู่ไว้ที่บ้านน่ะ ที่บ้านข้างคนน่ะ โดดีแน่
อะไรไม่รู้เรื่องเลย ก็ฝากว่าฝากหน่อยฝากกด
ไม่
แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพลายศิริมงคลบายโค้กด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ